ตึงตึงโตะตึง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 ตึงมาเฝ้าพี่นาริตาเล่นฮาวเบอร์แลนด์ตึงตึงโตะตึงตึงตึงโตะตึงตึงตึงโตะตึงตึงวายวันนี้มีคนอารมณ์ดีได้ออกจากบ้านใช่ไหมครับผม หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพานปั๊บปั๊บหากว่าเรากำลังสบายจงทำปากจู วายหากว่าเรากำลังสบายจงฟ้อนรำหน่อยนี่หน่อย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  หากว่าเรากำลังสบายจง จิบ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 ยังไงนะทำให้ดูหน่อยเร็ว จิบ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  จิ้มแก้มหน่อยได้ไหมล่ะ อ้าวหากว่าเรากำลังสบายจงเต้น เต้นสิครับ เกียว ผมยาวแล้วนะ เดี๋ยวแม่จะไปตัดหน้ามาให้แล้วนะเฮ้ยตึงเจ้าตึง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 ตึงเจ้าเต้นแล้วเหรอ อ้าวหากว่าเรากำลังสบายจงทำปากจูห่วย โอ้ยเหนื่อยแล้วเหรอลูกเหนื่อยแล้วเหรอครับ โอ้ยเหนื่อยจังเลย โอ้ยพี่ลิตาเล่นนานไม่ยอมกลับบ้านเนี่ย ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวตกครับ one two three ว้าวปากจู ใครเหรอยกมือขึ้นครับ one two three ดูอะไร ดูอะไรครับผม เกียวครับ เฮ้ย เฮ้ย ตื่นตาตื่นใจ ออกจากบ้านนานๆทีออกจากบ้าน โตเกียวตื่นตาตื่นใจครับผม เฮ้ย ว้าวเดี๋ยวตกนะลูกนะอ้าวลุกขึ้น อ้าวหากว่าเรากำลังสบายจะปรบมือพัน ฮะ วันนี้นะครับผม เป็นอีกวันที่โตเกียวได้ออกจากบ้านและ happy มากๆเลยครับผม จะ อุ้ยใครอ่ะ อุ้ย baby เหมือนกันเลย baby เหมือนกันเลย ไปไหน ไปไหน ไปไหนครับ ไหน ยิ้มหน่อยเร็ว อุ้ยยิ้มหน่อยสิ ยิ้มหล่อๆ อ่ะ ตึงเตอะตึงตึง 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 ตัวอะไรเหรอลูก ว้าว ตัวอะไรอ่ะ ตัวใหญ่จังเลย ว้าว ฮะ ไหน ตัวอะไรคะ จ๊ะเอ๋ป้าเร็ว เรียกป้าเร็ว ป้า ป้ารออยู่ตรงนู้นเนี่ย ป้ารออยู่ตรงนู้นเนี่ย ค่อยๆ ไปนะลูกนะ เดี๋ยวล้มอีกนะ อย่าวิ่ง อย่าวิ่ง อ้าว อะไรเนี่ย ว้าว เกียว หันหน้ามาหน่อยเร็ว <laughs> นะ เกียวครับผม ยิ้มหวานแล้ว เอา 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 จะได้กับบ่คัก